สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเรียนในรายวิชา ความแข็งแรงของวัสดุนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นในเรื่องของความเค้นรวมนะครับ ซึ่งเป็น เนื้อหาสั้นๆนะครับ แต่โจทย์ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนนิดนึงนะครับในการแทนค่านะครับ อาจารย์ก็ยกตัวอย่างมาให้เราทั้งหมด 2 โจทย์นะครับในการคำนวณนะครับ ส่วนเนื้อหารายละเอียดนักศึกษาก็ดูตาม เอกสารประกอบการสอนนะครับ ไปดูโจทย์แรกกันเลยครับ โจทย์นี้นะครับเขาบอกว่า คานนะครับคือรูปนี้นะ ยื่นนะครับมีขนาดความยาวและพื้นที่หน้าตัดดังรูปที่ 8.7 ก็คือรูปนี้นะครับ อยู่ภายใต้แรง P นะครับ 10 กิโลนิวตันนะครับ และ F เท่ากับ 40 กิโลนิวตันนะครับ จงวิเคราะห์ความเค้นที่เกิดขึ้น และหาค่าความเค้นที่ตำแหน่ง A B C นะครับ เราก็ไปหาก่อน A อยู่จุดนี้นะครับ B อยู่จุดนี้ แล้วก็ C อยู่ตรงกลางนะครับ มีแรง P กดตรงนี้เท่าไหร่ครับ 10 นะครับ ตรงนี้มีแรง 10 กิโลนิวตันนะครับ F ก็คือแรงดึงออกไปตรงนี้นะครับ ก็เป็น 40 กิโลนิวตันนะครับ ตัด section รูปนะครับ อันนี้ก็คือความสูงของ ตัวนี้นะครับ ตัวคานที่ยื่นออกมานะครับ แล้วก็คานมีหน้ากว้างเท่านี้นะครับ ความยาวตัวนี้ L นะครับ ความยาวคานอยู่ที่ 200 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ ความสูง นะครับ ความสูงของคานเนี่ย ตรงนี้ถึงตรงเนี้ยนะครับ มีเท่ากับ 80 มิลลิเมตร แล้วก็ความกว้างนะครับของคานเนี่ยนะครับอยู่ที่ 40 มิลลิเมตรนะครับ ให้พิจารณาทั้งหมด A B C นะครับ ก็ตามจุดนี้นะครับ จุดนี้ จุดนี้ จุดนี้นะครับ ไปดูตำแหน่ง A กันเลยนะครับ ความเค้นเนื่องจากแรง F นะครับ กระทำในแนวแกน x ก็คือ แนวขวางเนี่ยนะครับ ขวางหน้าจอนะครับ ก็คือ F ไปทางนี้นะครับ ซิกมา x นะครับ เท่ากับ F หารด้วย A นะครับ F มีค่าเท่าไหร่ครับ 40 กิโลนิวตัน ฉะนั้นกิโลนะครับ เหมือนโจทย์ ในบทที่ผ่านๆมา ถ้าเป็นกิโลเราต้องเปลี่ยนเป็นนิวตันใช่ไหมครับ ก็กิโลก็คือ 10 ยกกำลัง 3 ฉะนั้น F มีค่าเท่ากับ 40 ฉะนั้น F ก็ 40 นะครับ เป็นกิโลก็คือ 10 กำลัง 3 ก็ใส่มาด้วยนะครับ ต่อไป A ก็คือพื้นที่หน้าตัดนะครับ กว้างคูณยาวนะครับ กว้างคูณสูงขออภัยนะครับกว้างคูณสูงนะครับก็เป็น B นะครับ B ก็คือตัวเนี้ย40เนี่ยคือ B คูณด้วย สูงก็คือ h นะครับอันนี้ก็คือ h นะครับ B คูณ h B 40 h 80นะครับก็คือ A นะครับ A จากนั้นก็เอา40คูณ10ยกกำลัง3นะครับได้เท่าไหร่จดไว้นะครับจากนั้นเอา40คูณ80ได้เท่าไหร่จดไว้นะครับเมื่อได้ทั้ง2ตัวเอาเลขด้านบนหารเลขด้านล่างนะครับฉะนั้นซิกมา A ขออภัยครับซิกมา x ก็มีค่าเท่ากับ 12.5 เมกะพา นะครับ ต่อไปความเค้นในแนวแกน x เนื่องจากโมเมนต์ดัดนะครับ P คูณกับ L P นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ10กิโลนิวตันอันนี้คือ P นะครับ L ก็คือเท่าไหร่ครับ200นะครับ L ตัวนี้ นะครับ200ตัวนี้นะครับ P คูณ L ทำไม10กำลัง3เพราะว่ามันเป็นกิโลนิวตันฉะนั้น10คูณ10กำลัง3คูณด้วย200นะครับ ก็คือค่าของ m นะครับก็คือ m นะครับ m สัญลักษณ์สมการ m ดังนั้น ต่อไปนะครับซิกมา x เท่ากับสัญลักษณ์บวกไม่ต้องสนใจนะครับก็คือต้องเป็นบวกนะครับซิกมา x เท่ากับ6คูณกับ m หารด้วย b คูณกับ h ยกกำลัง2ทีนี้เรามาไล่แทนค่ากันก่อนนะครับ6ยกมาเลย m ก็คือพจน์นี้นะครับ10คูณ10ยกกำลัง3แล้วก็คูณด้วย200อันนี้คือค่าของ m ดังนั้นเราก็ใส่มาเลยนะครับ10คูณ10ยกกำลัง3แล้วก็คูณด้วย200นะครับอันนี้ก็คือค่าของ m นะครับจากนั้นด้านล่างหารอะไรครับ b เท่าไหร่ b เป็น40นะครับ40 h เป็นเท่าไหร่ h เป็น80นะครับยกกำลังไล่ยกกำลัง2นะครับก็ใส่ยกกำลัง2มาก็เหมือนเดิมครับคิดเลขด้านบนนะครับนำ6คูณ10คูณ10ยกกำลัง3แล้วก็คูณด้วย200ได้เท่าไหร่ก็จดไว้นะครับ จากนั้นนักศึกษาก็มาคิดด้านล่างนะครับ40คูณ80ยกกำลัง2นะครับได้เท่าไหร่ก็จดไว้นำเลขด้านบนแถวบนเนี่ยนะครับมาหารเลขด้านล่างก็จะได้เป็น 46.86 เมกะพาอันนี้คือค่าของซิกมา x นะครับ ซิกมา x นะครับซิกมา x ต่อไปนะครับหาความเค้น ในแนวแกน ที่ตำแหน่ง A นะครับที่ตำแหน่ง A นะครับก็คือหาจุดความเค้นของจุด A เนี้ยนะครับ ก็เอาเลขนะครับซิกมา x ทั้งหมดมารวมกัน นะครับซิกมา x ทั้งหมดมารวมกันนะครับก็คืออันบนเนี่ยเป็นซิกมา x ในการหาจากแรง F ที่ดึงออกไปตรงนี้เห็นไหมครับสัญลักษณ์ดึงออกไป อันด้านล่างเนี่ยก็คือหาจากแรง P ที่กดลงนะครับแรง P ที่กดลงนะครับนักศึกษาอาจจะงงทำไมซิกมา x มี2ตัวอันนี้หาจากแรง F นะครับอันนี้หาจากแรง P นะครับ นำ ซิกมาทั้ง2ตัวมาบวกกันนะครับก็คือนำ12กับ 12.5 มาบวกกับ 46.86 นะครับก็จะได้เป็นความเค้นรวมที่ตำแหน่ง A นะครับก็คือ 59.36 เมกะพานะครับเป็น tensile stress นะครับเป็น tensile stress ได้แล้วนะครับที่ตำแหน่ง A นะครับ เมื่อได้ตำแหน่ง A นะครับเราก็ไปดูที่ตำแหน่ง B ต่อนะครับก็คือจุดด้านล่างนี้ตำแหน่ง B นะครับ ความเค้นแนวแกน x นะครับเนื่องจากโมเมนต์ดัดนะครับจะมีค่าเท่ากับ ตำแหน่ง A นะครับแต่จะเป็นลบนะครับก็คือนะครับโมเมนต์ดัดก็คือ P เนี่ยนะครับ P เนี่ยนะครับเขาเป็นสัญลักษณ์อะไรครับบวกใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นตำแหน่ง B ต้องติดค่าลบก็ยกเลขที่คิดได้ในตำแหน่ง A มาเลยที่เป็นแรง P เนี่ย นะครับเท่าไหร่ครับ 46.86 แต่เป็นสัญลักษณ์ที่มันเป็นไงครับติดลบนะครับติดลบ จากนั้นนะครับเราก็หาความเค้นรวมในแนว แกนที่ตำแหน่ง B เลยนะครับก็คือเอา ซิกมา F ที่เราหาได้ 12.5 เมกะพานะครับมาลบกับ 46.86 นะครับก็เอา 12 ก็คือตัวเนี้ยนะครับ มาลบ กับ 46.86 นะครับค่าที่ได้ออกมาที่ตำแหน่ง B นะครับก็คือนะครับ ลบ 34.36 เมกะพานะครับเป็น compressive stress ต่างกันนะครับ A เป็น tensile stress แต่ด้านล่างเป็น compressive stress นะครับ โอเคนะครับได้ทั้ง 2 คำตอบแล้วนะครับได้ตำแหน่ง B แล้วนะครับได้ตำแหน่ง A แล้วนะครับต่อไปหาตำแหน่ง C ตำแหน่งสุดท้ายก็คืออยู่ตรงกลางนะครับตำแหน่ง C นะครับ ความเค้นในแนวแกน x นะครับเนื่องจากโมเมนต์ดัดมีค่าเท่ากับ0นะครับความเค้นในแนวแกนซิกมาเท่ากับ ก็คือตัว F เนี่ยนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ 12.5 นะครับก็ใส่ลงมานะครับจากนั้นความเค้นเฉือนที่หน้าตัด AB นะครับเนื่องจากแรง P จะมีค่าสูงสุดที่จุด C นะครับก็ตรงเนี้ยนะครับ P เนี่ยนะครับกดลงเนี่ยจะมีค่าสูงสุดที่ตำแหน่ง C ฉะนั้นสูตรในการหานะครับก็เป็น อันนี้เป็น torque นะครับ x y นะครับคูณด้วย v นะครับก็คือหาได้จากสูตร 3 คูณด้วย p หารด้วย 2 คูณด้วย b คูณด้วย h อีกครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับหาได้จากการนำ3คูณ p แล้วก็หารด้วย 2 คูณ b คูณด้วย h นะครับ ทำง่ายนะครับแทนค่าก่อน3เอาไปนะครับ p มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ p นะครับ10ตรงนี้เห็นไหมครับ อาจารย์เปลี่ยนตัว หนังสือก่อนโอเคนะครับ p ที่อาจารย์ชี้ไปตรงนี้เห็นป่ะ p มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับ10คูณ10กำลัง3เห็นไหมครับก็เอา p มา10คูณ10กำลัง3เห็นไหม ต่อไป2เหมือนกันนะครับก็ใส่ลงไป b มีเท่าไหร่ b 40นะครับ b มี40นะครับต่อไป h เท่าไหร่ครับ h ก็80นะครับ h ก็แทนค่าให้ตรงตัวแค่นั้นนะครับนักศึกษาก็เหมือนเดิมนะครับนำ3คูณกับ10คูณกับ10ยกกำลัง3ได้เท่าไหร่จดไว้นะครับแล้วก็ ด้านล่างนะครับ2คูณ40คูณ80ก็จดไว้นะครับจากนั้นก็นำเลขที่เราหาได้ด้านบนหารด้วยเลขด้านล่างนะครับค่าที่ได้ก็จะได้เท่ากับ 4.69 เมกะพา นะครับ ลืมตัว A นะครับ ก็สรุปนะครับที่ตำแหน่ง A นะครับมีความเค้นอยู่ที่ 59.36 เมกะพานะครับ ที่ตำแหน่ง B มีความเค้นอยู่ที่ลบ 34.36 เมกะพานะครับแล้วก็ที่ตำแหน่ง C มีความเค้นอยู่ที่ 4.69 เมกะพานะครับ สำหรับข้อ1นี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ค่อนข้าง ง่ายนะครับถ้านักศึกษาแทนสมการให้ตรงตัวนะครับตามลูกศรที่ ขอไปครับลูกศรที่อาจารย์ชี้ให้ดูนะครับ ต่อไปนะครับโจทย์ข้อ2นะครับ นี่เป็นลักษณะของเพลาที่ยื่นออกมานะครับไปดูโจทย์ก่อนนะครับเพลากลมตันนะครับขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 40 มิลลิเมตรนะครับยาว 400 มิลลิเมตรอยู่ภายใต้โมเมนต์บิดนะครับก็คือ torque เนี่ยนะครับ 1,000 นิวตันเมตรนะครับและแรงดึง F 60 กิโลนิวตันนะครับ และแรงในแนวดิ่ง P 5 กิโลนิวตันดังรูปที่ 8.8 ก็คือรูปนี้นะครับ จงหาความเค้นที่จุด A และ B นะครับจุด A อยู่ไหนจุด A อยู่ตรงนี้นะครับจุด A จุด B อยู่ตรงนี้นะครับ มีแรงบิดแรงบิดก็คือ torque เนี่ยนะครับเนี่ยหมุนในแนวแกนนี้เห็นไหมครับก็คือ T เนี่ยเท่ากับ 1,000 นะครับบิดตรงนี้ 1,000 นะครับ F ก็คือแรงดึงดึงออกจากเบ้าเนี้ยดึงมาทางนี้นะครับดึงมาทางนี้นะครับก็คือ F เนี่ยเท่ากับ 60 นะครับ และยังมีแรงอะไรอีกแรง P ที่กดลงโอ้มีหลายแรงเลยบิดด้วยดึงด้วยกดลงด้วยนะครับ สมชื่อกับความเค้นรวมนะครับ ก็กดลงมาเท่าไหร่ครับ5กิโลนิวตันนะครับอันนี้60กิโลนิวตัน อันนี้ torque บิดเท่าไหร่ครับ 1,000 นิวตันเมตรนะครับมีทั้งแรงบิดแรงดึงแรงกดนะครับ นะ diameter กลมๆนี่เขาบอกขนาดมาเท่าไหร่ครับ40โอเคนะครับเพลานี้ยาวเท่าไหร่ครับยาว400มิลลิเมตรนะครับทีนี้เรามาหานะครับให้หาที่จุด A ก็คือตำแหน่งนี้แล้วก็ตำแหน่งนี้ที่จุด B นะครับไปดูตำแหน่ง A กันนะครับ ความเค้นเนื่องจาก F กระทำในแนวแกน x นะก็ F นะครับก็คือดึงออกมาทางนี้นะครับกระทำในแนวแกน x นะครับเราก็ใช้สูตรเดิมครับซิกมา x ก็คือหาจาก F นะครับ F หารด้วย A F นะครับ เท่าไหร่ครับ60กิโลนิวตันนะครับมันเป็นกิโลอย่าลืมนะครับมันก็เลยต้องใส่10ยกกำลังลบ3ขออภัยครับ10ยกกำลัง3อันนี้ก็คือค่า F นะครับต่อไป A นะครับลักษณะอันนี้มันเป็นคานโจทย์เมื่อกี้นะครับโจทย์นี้ลักษณะเป็นคานสี่เหลี่ยมฉะนั้นจึงต้องใช้ อะไรครับ กว้างคูณสูงใช่ไหมครับแต่อันนี้เป็นลักษณะของเพลากลมนะครับข้อนี้เป็นลักษณะของเพลากลมฉะนั้นต้องใช้สูตรอะไรครับในการหา ก็คือ tau rd นะครับก็คือสูตรนี้นะครับ tau คูณ d กำลังสองหารด้วย4นะครับก็แทนค่านะครับ d diameter มีค่าเท่ากับเท่าไหร่อันนี้ก็คือ diameter 40ใช่ไหมครับก็สูตรนี้ นะครับ tau r ใส่ลงมาหาร4ใส่ลงมา d มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับ40ยกกำลังสองนะครับนักศึกษาก็กดเครื่องเลขนะครับ60คูณ10ยกกำลัง3ได้เท่าไหร่จดไว้นะครับด้านล่าง tau r นะครับคูณด้วย40ยกกำลังสอง นะครับ หารด้วย4ได้เท่าไหร่ก็จดไว้นำเลขด้านบนหารด้านล่างเหมือนเดิมนะครับก็จะได้เป็น 47.75 เมกะพา นะครับก็คือซิกมา x ที่หาได้จากแรง F ต่อไปหาจากแรง P บ้างนะครับความเค้นในแนวแกน x นะครับ P นะครับสูตรในการหาก็คือ32คูณด้วย m คล้ายๆโจทย์ที่แล้วนะครับ P มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ P มีค่าเท่ากับ5ใช่ไหมครับโจทย์บอกมา5นะครับ400ก็คือความยาวนะครับ400ก็คือความยาวนะครับก็ P คูณ L นี่แหละนะครับ P คูณ L นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ใส่32ลงมาก่อนนะครับ P มันเป็น5อะไรครับ5กิโลนิวตันเห็นไหมครับ5กิโลนิวตันฉะนั้นมันต้องใส่10กำลัง3มาด้วยนะครับเพราะ P นะครับ แล้วก็ L มันคูณอยู่กับ P L มีความยาวเท่าไหร่ครับ400นะครับอันนี้ก็คือ L นะครับ รวมทั้งหมดเนี่ย P คูณ L เนี่ยเขาเรียกว่า M นะครับคล้ายๆกับโจทย์ข้อนี้เห็นไหมครับ เนี่ย P คูณ L เท่ากับ M นะครับคล้ายๆกันนะครับก็แทนค่าได้ทุกตัวแล้ว M ก็คือ5คูณ10ยกกำลัง3คูณด้วย400นะครับด้านล่างให้เป็น pi r คูณ d แล้วก็ยกกำลัง3 d ก็ รู้อยู่แล้วนะครับ40นะครับก็ใส่ pi r คูณ40ยกกำลัง3นะครับเหมือนเดิมนะครับด้านบนคิดรวมกันนะครับ32คูณ5คูณ10ยกกำลัง3คูณด้วย400นะครับจากนั้นก็นำมาหารกับ pi r นะครับคูณด้วย40ยกกำลัง3นะครับ นำเลขด้านบนหารเลขด้านล่างก็ได้เท่ากับ 318.3 เมกะพา นะครับอันนี้ก็คือซิกมา x นะครับที่หาจาก P ด้านบนเป็นซิกมา x ที่หาจาก F นะครับต่อไปนะครับความเค้นเฉือนเนื่องจาก P ในแนวดิ่งเป็น0นะครับ ความเค้นเฉือนเนื่องจากโมเมนต์บิดก็คือตัวนี้แล้วมาวิเคราะห์ไอ้ตรงแรงบิดแล้วนะครับด้านบนเราหาแรง F ไปแล้ว ด้านละ แล้วก็อันนี้หาแรง P ก็คือแรงกดลงมาต่อไปหา ที่มันบิดบ้างนะครับก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับบิด สูตรในการหานะครับ ก็คือ T 16นะครับคูณด้วย T นะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ16 T 1000นะครับทำไมมันมีเมตรทำไมมันมี10กำลัง3มาอีกครับอาจารย์ก็มันเป็นนิวตันอะไรครับนิวตัน เมตรฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนให้มันเป็น นิวตันมิลลิเมตรใช่ไหมครับก็คือ10กำลัง3ก็คือเมตรนั่นแหละก็คือ 1,000 นะครับ ฉะนั้นเราก็เปลี่ยนให้เป็น นิวตันมิลลิเมตรก็คือใส่10กำลัง3มานะครับไม่งงนะครับไม่งงนะ ต่อไปด้านล่างนะครับก็ ท้าย R ใส่ลงมานะครับ D นะครับ40นะครับรู้อยู่แล้วนี่คือ D นะครับ40กำลัง3นะครับนักศึกษาก็เหมือนเดิมครับด้านบน16คูณ 1,000นะครับคูณด้วย10กำลัง3ได้เท่าไหร่จดไว้ นะครับด้านล่างท้าย R คูณ40ยกกำลัง3ได้เท่าไหร่ก็จดไว้นำเลขด้านบนหารเลขด้านล่างนะครับก็จะได้ค่า ออกมาที่นะครับ 79.58 เมกะพา นะครับอันนี้ก็คือหาจาก ตัว torque ก็คือตัวแรงบิดนะครับตัว torque เนี่ยนะครับ ต่อไปนะครับรวมความเค้นในแนวแกนที่ตำแหน่ง A ก็คือจุดนี้นะครับเราก็เอาเลข47นะครับ จุด75ก็คือตัวนี้นะครับที่หาจากแรง F นะครับมาบวกกับ 318.3 ก็คือหาจากแรง P นะครับก็จะได้เป็นที่ตำแหน่ง A ออกมานะครับ ตำแหน่ง A ออกมาที่ 366.05 เมกะพา นะครับเป็น tensile stress นะครับที่ตำแหน่ง A นะครับที่ตำแหน่ง A นะครับ ต่อไปนะครับที่ตำแหน่ง B นะครับ ความเค้นในแนวแกนเนื่องจาก F กับซิกมา x นะครับเราหามาแล้วนะครับก็คือ 47.75 เมกะพาเราก็ใส่มาเลยเอาตรงนี้มาใส่ตรงนี้ นะครับ ต่อไปนะครับความเค้นในแนวแกนเนื่องจากโมเมนต์ดัดมีค่าเท่ากับ0ไม่ต้องสนใจนะครับความเค้นเฉือนเนื่องจากแรง P ในแนวดิ่งคือนะครับทีนี้เราต้องหาแรง P แล้วนะครับ16นะครับคูณด้วย T เหมือนเดิม16ใส่ลงมานะครับ T เท่าไหร่ครับ อันนี้ต้องเป็น P นะครับเขาใส่สัญลักษณ์มาผิดเป็น P นะ P ก็คือตัวนี้นะครับ นะ พอตรงนี้ให้หา P นะครับ P มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ5กิโลนิวตันฉะนั้นก็ P เท่ากับ5 10กำลัง3มาไงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับมันเป็นกิโลนะครับเปลี่ยนให้มันเหลือแค่นิวตันก็คือต้องใส่10กำลัง3นะครับ จากนั้นก็ด้านล่างก็แทนค่านะครับ3ใส่มา ท้าย r ก็ใส่มา d กำลัง2d เรารู้อยู่แล้วนะครับอาจารย์ขอไม่พูดซ้ำนะครับก็คือ40นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ยกกำลัง2เลขกำลัง ดูให้ครบนะครับนักศึกษาบางคนชอบคิดเลขแล้วลืมใส่เลขกำลังนะครับเลขชี้กำลังนะครับ แล้วคิดออกมามันก็จะไม่ได้ค่า ฉะนั้นก็ดูให้ดีนะครับ ต่อไปนะครับ ด้านบนนะครับ คิดเลย 16 คูณ 5 คูณ 10 ยกกำลัง 3 ได้เท่าไหร่จดไว้นะครับ ด้านล่าง 3 คูณ ไท r นะครับ คูณด้วย 40 ยกกำลัง 2 ได้เท่าไหร่จดไว้นะครับ จากนั้นก็เอาด้านบนนะครับ หารด้านล่างนะครับ ค่าที่ได้ออกมาก็คือนะครับ 5.31 เมกะพา ฉะนั้นนะครับ เราก็สรุปได้เลยว่าความเค้นเฉือนเนื่องจากโมเมนต์บิดก็คือ torque เนี่ยนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ โมเมนต์บิดก็คือ torque ตัวนี้เอามาตอบเลยนะครับ 79.85 เมกะพานะครับ และที่ตำแหน่ง B นะครับ ตำแหน่ง B ความเค้นเฉือนในแนวดิ่งที่ตำแหน่ง B นะครับ ก็คือนำเลข 50 ขออภัยครับ 5.31 เมกะพาเนี่ยนะครับ มาบวกกับตัวนี้นะครับ ตัวด้านล่างนี้นะครับ 79.86 เมกะพานะครับ 5.31 บวกกับ 79.85 นะครับ ค่าที่ได้ที่ตำแหน่ง B ก็คือนะครับ 84 จุด 84 จุดเท่าไหร่ครับ 89 เมกะพานะครับ ที่จุด A 366.05 เมกะพานะครับ 2 ข้อนี้ก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับในการแทนค่าสมการ ฉะนั้นนักศึกษาต้องค่อยๆดูวิดีโอตามไปนะครับ อาจารย์ก็พยายามพูดให้ช้าที่สุดแล้วนะครับ ถ้านักศึกษาไม่เข้าใจก็กอวิดีโอกลับไปดูนะครับ แล้วก็ดูวิธีการแทนค่าของอาจารย์ว่ามันมายังไงนะครับ P คืออะไร M มันคืออะไรนะครับ M มันก็คือ P คูณกับ L นั่นแหละนะครับ นักศึกษาก็ดูว่าแทนค่ายังไง แล้วก็อย่าลืมนะครับ อะไรที่เป็นกิโลนิวตัน ก็เปลี่ยนให้มันเป็นนิวตันธรรมดาก็คือใส่ 10กำลัง 3 อะไรที่มันเป็นเมตรก็เปลี่ยนเป็นมิลลิเมตรนะครับ ก็ใส่ 10กำลัง 3 เช่นกันนะครับ ก็มีทั้งหมด 2 ข้อนะครับสำหรับความเค้นรวมนะครับ นักศึกษาจะเห็นว่ามันคือรวมแรงนะครับอย่างรูปเนี้ยนะครับก็คือแรงกดใช่ไหมครับ P กดลงมานะครับ กดลง แล้วก็มีแรง F ก็คือแรงดึงออก แล้วก็แรงบิดด้วยก็คือ torque นะครับนะก็จะเป็นในลักษณะนี้ความเค้นรวมนะครับ ความเค้นรวมนะครับ ก็ให้ศึกษาดูวิดีโอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำใบงานนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็เหมือนเดิมครับ ติดต่ออาจารย์เข้ามานะครับ Facebook อาจารย์นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ศึกษาโชคดีครับ ขอบคุณครับ